อยากรวยให้ทำงาน อยากถูกหวยให้ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริงเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยมีสามประโยคให้หมู่เจ้าไป รับรองถูกหวยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง ก็คือ ศีล ทาน ภาวนาเนาะค่ะพี่น้อง ศีล ทาน ภาวนา ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ผู้นั้นล่ะถูกเลข ถูกแบบตะพึดตะพือ ถูกแบบบ่บันยะบันยังเลย คันผู้ใดเฮ็ดได้ศีลทานภาวนา บุญบารมีถึง ทุกอย่างก็ถึงเนาะค่ะพี่น้อง ไผเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่เดินทางมาถวายปัจจัยซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เนาะค่ะ พลาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง หม่องส่องพระ ข้อยเป็นผู้หญิงที่บ่คือผู้หญิงตั๊วพี่น้อง ข้อยเป็นคนที่มักส่องพระมาก ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามชีวิตข้อยรุ่นแรกๆ ในระยะ สองถึงสาม ปีนี่ ข้อยเป็นคนที่แบบแม่ญิงบ่คือแม่ญิง มักเบิ่งพวกของขลัง มักส่องพระ มักสนทนาธรรม มักอยู่นำครูบาอาจารย์ให้เพิ่นสั่งสอน บางสิ่งบางอย่างที่ข้อยศึกษามา มันก็อาจสิบ่แตกฉานเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าได้สนทนาธรรม ถ้าได้คุยกับครูบาอาจารย์ มันก็อืมมันก็เฮ็ดให้เฮาฮู้เฮาเห็น แล้วก็รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาเฮ็ดบ่ถูกบ่ควร เพิ่นก็ตักเตือนมาเนาะค่ะพี่น้อง ศิษย์ที่ดีต้องฟังคำครูบาอาจารย์ ศิษย์ที่มีครูก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์ บ่มีไผฮักเฮาส่ำครูบาอาจารย์เฮาดอกพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเนาะค่ะ อ่า วัตถุมงคลเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้เช่าบูชาเนาะค่ะพี่น้อง ลองมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมแล้วค่ะ เตรียมออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้วัตถุมงคล มงคลกลับบ้านเนาะค่ะ ก็สอบถามเณรเนาะค่ะ ว่าอันนี้อันนี้มีไผจองบ่ บังเอิญเณรก็ตอบว่าบ่มี เมื่อวาน อ่า หลวงตาเพิ่งบอกว่ารอเจ้าของที่แท้จริงเพิ่นมาเอา อืม เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แม่นเรื่องปาฏิหาริย์ดอกพี่น้องในชีวิตข้อยน่ะ อืม บ่แม่นเรื่องบังเอิญแหมล่ะพี่น้อง เว้าสับเว้าสนละเด้อ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง มาถืกมื้อพอดีเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือยกช่อฟ้าบุญใหญ่ ก็ตั้งใจมานั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่างวดเมื่อกี้เพิ่นก็ให้ศูนย์สองสองศูนย์ เลขธูปคันผู้ใดเห็นน่ะ แปดศูนย์สองน่ะ ก็เต็มคาราเบลกันทุกคน ผู้ใดที่ฝากทำบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญ ผู้ใดได้ไปแล้วบ่เฮ็ดบุญก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยก็บ่แม่นช่องที่ให้หวยเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเซาให้เลขแล้วคุมื้อนี้ บางงวดก็แม่น บางงวดก็บ่แม่น ก็เลยเซาให้เนาะค่ะพี่น้อง พาทำบุญอย่างเดียว คนมีบุญซื้อตัวใดมันก็ออกเบิดแหละพี่น้อง รวยๆ รวยๆ